เรื่องเล่าสยองขวัญ EP ที่ 16 ฤทธิ์กุมารทอง ผมเชื่ออย่างสนิทใจว่า น้องสาวผู้เป็นน้องของผมคนนี้ มีสัมผัสพิเศษมาตั้งแต่เล็กแล้ว อัญญาเป็นเด็กที่แปลก แกมักเห็นหรือได้ยินบางสิ่งบางอย่างที่คนทั่วไปไม่เห็น หรือไม่ได้ยิน แกชอบนั่งเล่นแล้วพูดคุยอยู่คนเดียว พอใครถามก็จะบอกว่ากำลังคุยกับคนโน้นคนนี้ ส่วนใหญ่ จะเป็นเครือญาติที่ล่วงลับไปแล้ว พวกผู้ใหญ่ที่ได้ยินแกตอบก็พากันขำใหญ่ ครั้งหนึ่งเมื่อตอนอัญญาอายุ5 ขวบ วันหนึ่ง แกบอกกับแม่ว่า มีชายแก่คนหนึ่ง และหญิงแก่อีกคนหนึ่ง ฝากบอกลูกหลานทุกคนว่า ให้ปลดรูปของท่านทั้งสองที่หิ้งบูชาลงเสีย ไม่ต้องจุดธูปเอาอาหารหวานคาวมาตั้งบูชาทุกวันอีกต่อไปแล้ว เพราะพวกท่านทั้งสอง จะเดินทางไกล และไม่กลับมาอีก เรื่องนี้น่าแปลกและน่าตกใจอยู่ไม่น้อย ผู้ใหญ่ที่เป็นเครือญาติทุกคน จึงตั้งวงสอบถามอัญญาว่า ชายแก่กับหญิงแก่ที่สั่งให้มาบอกนั้น มีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร อย่างที่พอจะเดากันได้ เมื่ออัญญาพยายามอธิบายภาพที่ปรากฏออกมาก็คือ ตากับยาย ญาติผู้ใหญ่ของเราทุกคนนั่นเอง เพราะเหตุการณ์ในครั้งนี้ทีเดียว ที่ทำให้สัมผัสพิเศษของน้องสาวผม ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าเป็นจริง จึงไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอีกต่อไป มีอีกหลายครั้งหลายครา ที่ความสามารถประหลาดของแกทำให้ทุกคนรู้เห็นต้องทึ่ง แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ไม่เกี่ยวกับการถูกผีอำของผมแต่ประการใด ก่อนหน้าจะถึงประเด็นดังกล่าว ประมาณ2 ปีมาแล้ว อัญญามีอายุครบ 18 ปีเต็ม เธอเข้าไปที่วัดโพสีแก้วใกล้บ้าน เพื่อกราบลาแม่ชีลั่นทมไปทำงานที่กรุงเทพ แล้วบังเอิญเห็นตุ๊กตาเด็กชายผมจุก ตัวขนาดครึ่งฟุต รูปร่างก็เหมือนกุมารทองที่เราพบเห็นทั่วไป วางอยู่บนโต๊ะไม้เก่าๆในห้องกุฏิของท่าน อัญญาจ้องมองอยู่นานเหมือนต้องมนต์สะกด แม่ชีชลาผู้เป็นที่เคารพนับถือของชาวบ้านระแวกนั้น มองหน้าอัญญาแล้วพูดว่า ยายกำลังจะบอกเองอยู่ทีเดียว เจ้ากุมารสองตัวนี้เขาอยากจะไปอยู่กับเองด้วย เองจะว่ายังไงล่ะ อัญญานึกสงสัยว่า หรือยายแม่ชีรั่นทม จะล่วงรู้ความในใจของเธอ น้องสาวของผมเข้ากรุงเทพในวันรุ่งขึ้น พร้อมด้วยสัมภาระจำเป็นต่างๆ รวมทั้งตุ๊กตากุมารสองตัว และคำแนะนำวิธีเลี้ยงดูกุมาร ให้อยู่ดีมีสุข จากแม่ชีชราอีกด้วย อันว่ากุมารทั้งสองตัวนี้ ถ้าเลี้ยงดูถูกวิธี จะให้คุณอย่างมาก ผู้เลี้ยงจะมีโชค การงานราบรื่นรุ่งเรือง ชีวิตปลอดโปร่ง แต่ถ้าปล่อยปละละเลยทิ้งขว้าง ผลก็จะออกมาในทางตรงกันข้าม เรื่องอย่างนี้น้องสาวผมถนัดนัก และผมไม่ประหลาดใจเลย ที่เธอเอากุมารมาเลี้ยง ผมได้ยินจนชิน คำก็น้องกุมารสองคำก็น้องกุมาร ใครไม่รู้อาจเข้าใจผิดว่ายายอัญญามีน้องชายที่เป็นคนจริงๆอยู่สองคน เอาล่ะ ตอนนี้ผมจะเล่าถึงวันเกิดเหตุเสียที ผมจากพัทลุงบ้านเกิดมาอยู่กรุงเทพได้10 กว่าปีแล้ว ก่อนที่ยายอัญญาจะเข้ามาทำงานที่นี่ บ้านของผมอยู่บางแค ส่วนเธอเช่าห้องอยู่แถวพรานนก ด้วยความที่เป็นญาติผู้พี่และเป็นญาติเพียงคนเดียวของเธอในกรุงเทพ เราจึงไปมาหาสู่กันไม่ได้ขาด ทุกวันหยุดเธอจะมาคลุกอยู่ที่บ้านผม เรียกว่าเป็นคนหนึ่งของครอบครัวของผมเลยก็ได้ มีอะไรเราพี่น้องก็ให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เหมือนพี่น้องที่คลานตามกันมาทั่วไป เย็นวันศุกร์วันนั้น ยายอัญญามาหาผมที่บ้านด้วยหน้าตาหมองเศร้า บอกว่าแม่ป่วย และตัวเองก็ฝันไม่ค่อยดีอยากกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ ผมรู้แล้วว่าหมายความว่าอะไร เธออ้อนให้ผมไปเป็นเพื่อนเพื่อขับรถไปส่งเธอนั่นเอง ผมดูตารางงานแล้วคิดว่าพอไหว ถ้ากลับกรุงเทพไม่ทันวันอาทิตย์ตอนเย็น วันจันทร์ค่อยขอลางานสักวันคงไม่เป็นอะไร ผมใช้เวลาเก็บข้าวของเท่าที่จำเป็น จัดใส่กระเป๋าไม่เกิน10 นาที ส่วนยายอัญญา จัดเรียบร้อยมาจากห้องพักของเธอแล้ว โดยไม่ลืมเอา ตุ๊กตาน้องกุมารทั้งสองไปด้วย เราออกจากย่านบางแคบ้านผมเกือบ2 ทุ่ม ถนนเพชรเกษมรถเยอะพอสมควร แต่ผมพยายามทำเวลา มีช่วงไหนท้องถนนพอจะมีที่ว่างให้เห็นสักหน่อย ผมเป็นเหยียบแหลก ก็อยากถึงบ้านที่พัทลุงเร็วๆ จนน้องสาวคอยเตือนสติผมอยู่ตลอดทาง มีครั้งหนึ่ง ผมแซงขวารถบรรทุกที่แล่นเอื่อยเฉื่อยจนน่ารำคาญ ความจริงก็แล่นเต็มที่ตามปกติของเขานั่นแหละ แต่เพราะบรรทุกเต็มอัตราให้คุ้มค่ากับรอบที่ออกวิ่ง เลยอืดไปสำหรับคนใจร้อนอยากกลับให้ถึงบ้านเร็วๆอย่างผม จนเกือบประสานงาเข้ากับฮอนด้าคันหนึ่ง ที่สวนมาแบบฉิวเฉียด ทำให้ยายอัญญาบ่นอุบทีเดียว ผมรู้สึกเพลียอย่างมาก หนังตาคอยจะหลุบลงอยู่เรื่อย คงเป็นเพราะเมื่อ2 คืนก่อนได้นอนไม่เต็มอิ่ม นั่งเคลียร์งานกับเพื่อนจนดึก งานส่วนของผมเสร็จแล้วยังต้องนั่งแหกตาอยู่เป็นเพื่อนเขาต่ออีกทั้ง2 คืน พอมาถึงคืนนี้ต้องขับรถทางไกล ร่างกายมันเลยประท้วงเอาบ้างเป็นธรรมดา น้องสาวผมคงเห็นท่าไม่ดี หลายครั้งหลายหน ผมขับรถฉวัดเฉวียนหน้าหวาดเสียวเหมือนรีบร้อนจะไปพบยมพบาลอย่างไม่รู้ตัว พอมาถึงสุราษฎร์ประมาณ 4:00 เราแวะเข้าปั๊มน้ำมันปตท.ข้างทาง หลังจากเข้าห้องน้ำห้องท่าเรียบร้อยแล้ว เธอก็ไม่ยอมให้ผมขับรถต่อไป บังคับให้งีบเสียในรถนั่นเลยสักชั่วโมง ตัวเธอเองก็ฉวยโอกาสพักด้วย ปั๊มปตท.ที่นี่เป็นปั๊มใหญ่ มีห้องน้ำกว้างขวางสะอาดสะอ้าน มีเซเว่นอีเลฟเว่นให้ซื้อของจุกจิกได้ตลอดเวลา และมีร้านอาหารเปิดโล่งขายอาหารหวานคาวมากมายหลายชนิด มีรถราเข้าออกไม่ขาดสาย มีรถจอดพักนอนเอาแรงอย่างที่ผมทำอยู่ก็หลายคัน ยายอัญญานอนอยู่เบาะหลัง ส่วนผมเอนหงายเกยเบาะอยู่ข้างหน้าและแทบจะหลับไปในทันที จนไม่รู้ผ่านไปนานเท่าไหร่ ผมรู้สึกตัวอีกที ได้กลิ่นหอมฉุยแปลกๆ คล้ายกลิ่นธูปผสมน้ำอบไทย ได้ยินเสียงเด็กผู้ชายสองคนพูดกันอยู่ข้างหู น้ำเสียงเหมือนจะเถียงกันด้วยเรื่องอะไรสักอย่าง หรือจะล้อกันเล่นก็ไม่รู้ แต่เถียงไม่เถียงเปล่า มือยังซุกซน หยิกหน้าบีบจมูกของผมเข้าให้อีก เด็กหัวจุกหนึ่งในสอง ยกมาเงกเคาะแรงๆลงบนกระบาลของผมดังโป๊ก ซ้ำไปซ้ำมา 2-3 ที เจ็บจนผมน้ำตาไหล ก่อนจะเปลี่ยนเป็นเด็กหัวจุกอีกคน ตบหน้าผมทั้งซ้ายทั้งขวาแบบเบาๆชนิดที่ว่าผมหน้าสั่นไปเลยทีเดียว ตอนนี้ใบหน้าทั้งสองข้างของผมช้ำแดงอย่างไม่ต้องสงสัย ทำไมผมถึงปล่อยให้เด็กพวกนี้ มาจากไหนก็ไม่รู้ มาทำย่ำยีกับผมได้ถึงปานนี้ ผมไม่ยอมอยู่แล้วล่ะครับ เพียงแต่ในนาทีนั้นผมขัดขืนอะไรไม่ได้เลย ตัวของผมแข็งทื่อ แขนขาขยับไม่ได้ จะตะโกนด่าออกมาก็ยังไม่มีเสียง ได้แต่กรอกตาไปมา มองตามดูเด็กแสบมันแกล้งเอา เหมือนตอไม้ที่ถูกโค่น ยอมให้หมามันเข้ามาฉี่รถเอาได้ตามอำเภอใจ ยิ่งได้ยินพวกเด็กประหลาดหัวเราะคิกคักกันแล้วแทนที่ผมจะเจ็บใจหนักขึ้นผมกลับรู้สึกกลัวพวกเขาเสียนี่ กลัวจนเส้นขนตรงท้ายทอยขนลุกซู่ ว่าที่จริง ไม่ใช่เส้นขนตรงท้ายทอยที่เดียวหรอก ตลอดเนื้อตัวของผมตรงไหนที่พอจะมีเส้นขนอยู่พวกมันก็สามัคคีกันลุกพรึบขึ้นทั้งหมดนั่นแหละ ผมรู้สึกเหมือนตอนที่เริ่มจะมีอาการไข้จับสั่น ผมเคยเป็นอาการนี้ทีหนึ่งตอนเรียนอยู่มัธยมปีที่3 เนื้อตัวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวบอกไม่ถูก เหงื่อไหลท่วมตัว ฟันสั่นกระทบกันกึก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  มีเสียงครางฮือหลุดลอดออกมาฟังไม่เป็นภาษา ผมพยายามตะโกนบอกน้องสาวที่นอนอยู่เบาะหลัง แต่มีเสียงออกมาจากปากของผมประมาณเสียงตาแก่อมโรค หอบหายใจเท่านั้นเอง ดูยังไม่สาแก่ใจของเจ้าเด็กหัวจุกคู่แสบ ทีนี้จะทำอะไรอีกล่ะ คนหนึ่งยื่นหน้ามาชิดจมูกผม แล้วกรอกเสียงแหลมเล็กเข้าหูผมถนัดถนีว่า พี่หลวงชอบขับรถเร็วนะ ไม่รู้หรือว่ามันอันตราย พอเด็กคนแรกถอนหน้าออกไป หน้าของอีกคนก็เสียบเข้ามาแทน ไม่ใช่พี่หลวงคนเดียวนะที่จะเดี้ยง พี่สาวอัญญาของพวกเราจะแย่เอาด้วยรู้ไหม ชัดเจนแล้วว่าเจ้าเด็กพวกนี้เป็นใครมาจากไหน ระวังหน่อยพี่หลวง อย่าให้ต้องเตือนกันบ่อยๆ ทั้งสองขึ้นคร่อมบนตัวผม คนหนึ่งนั่งบนตัก ส่วนอีกคนนั่งทับยอดอก เอาขาหนีบลำคอผมไขว้ไว้ที่ท้ายทอย หันหน้าเข้าหาผมจนหายใจติดขัด อึดอัดเพราะขาดออกซิเจน ผมเริ่มสำลักแล้วพยายามอ้าปากงับเอาอากาศเข้าปอดให้มากที่สุดเท่าที่จะมีปัญญาทำได้ หูแว่วเสียงหัวเราะที่เริ่มห่างไกลออกไปทุกที ต้องสั่งสอน ต้องสั่งสอน ไม่รู้เจ้าเด็กหัวจุกคนไหนพูด สมองของผมเริ่มเลอะเลือน แยกแยะไม่ออกแล้ว และผมก็ไม่สนอะไรอีกต่อไปแล้ว ผมแน่ใจว่าตัวเองกำลังจะขาดใจตาย หยุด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  เสียงตะโกนจากเบาะหลังดังขึ้นสุดเสียง พอแล้วน้องกุมารพอแล้ว ยายอัญญาเอื้อมมือมาเขย่าไหล่สองข้างของผมอย่างแรง อาการอึดอัดขัดข้องหายใจไม่ออก หายไปราวปลิดทิ้ง เหมือนพระมาโปรดแท้ๆเชียว เจ้าเด็กหัวจุกทั้งสองคนหายวับไปกับตาทันที ผมกระเถิบตัวขึ้นนั่งตรงๆ หัวใจสูบฉีดโลหิตอย่างเร็วและแรง ไม่เป็นไรแล้วนะพี่หนุ่ม น้องสาวของผมปลอบ น้องกุมารคงชอบพี่เลยชวนกันมาเล่นด้วยอะ เธอพูดเรื่อยเฉื่อยไม่เห็นว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่โต ในขณะที่ผมยังหอบหายใจแหกๆเหมือนคนวิ่งทางไกลเกินกำลังตัวเอง โอเคโอเค ผมโบกมือตอบอย่างอ่อนแรง ช่วยบอกเจ้ากุมารด้วยว่าพี่ไม่ชอบเด็ก ต่อไปอย่ามาเล่นอย่างนี้อีกนะ ดูหน้าน้องสาวผมก็จ๋อยไปเหมือนกัน แต่จะทำยังไงได้ มันต้องปรามปรามกันบ้าง ดูสิ เล่นผมซะเกือบตาย หลังจากเข้าห้องน้ำล้างหน้าล้างตาแล้ว แวะซื้อโค้กติดมือออกมาคนละกระป๋อง เราก็ขับรถไปต่ออย่างเงียบๆ ต่างคนต่างไม่พูดไม่จา รถแล่นมาได้ประมาณ2 กิโลเมตร ที่เบื้องหน้าทางซ้ายมือ มีถนนเล็กตัดแยกเข้าไปเป็นอาคารโรงงานอะไรสักอย่าง มีรถบรรทุก เกิดประสานงาอยู่กับรถกระบะโตโยต้าตรงแยกปากซอย กระบะโตโยต้าพังยับเยิน แถมดูไม่ออกเลยว่าเคยเป็นรถอะไรมาก่อน ยังมีผู้คนมุงอยู่อีกหลายคน อุบัติเหตุคงเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี้เอง ถึงขั้นนี้แล้ว ไม่จำเป็นต้องถามเลยว่า ผู้ขับและผู้โดยสารในรถกระบะจะอยู่ในสภาพไหน ผมชะลอรถค่อยๆหักหลบ แล้วแล่นจากมาพร้อมด้วยความรู้สึกหนาวเยือก อุบัติเหตุเกิดจากความประมาทเป็นเบื้องต้น ผมเองก่อนหน้านี้ก็ตกอยู่ในความประมาทเช่นกัน จนกระทั่งเจ้าเด็กกุมารหัวจุกต้องออกมาเตือน เส้นทางที่เหลือผมขับรถอย่างมีสติเต็มเปี่ยม ระมัดระวังอย่างที่สุด แม้จะช้าไปบ้างก็ไม่รู้สึกขัดใจอีกแล้ว ถึงบ้านที่พัทลุงราวๆ 8 โมงเช้า ส่วนเรื่องน้องกุมารของยายอัญญา น้องสาวของผมน่ะเหรอ ยังไงเรื่องนี้ต้องขอกันบ้างละ ถึงผมจะรักน้องและตามใจเธอมากเพียงใด และเธออาจจะมีสัมผัสพิเศษอะไรของเธอก็ตามที ก็ต้องขอกันว่า ถ้าเธอจะมาบ้านผมอีก ผมยินดีต้อนรับ และเธอสามารถมาได้ตลอดเวลา แต่ขออย่าพาเจ้าสองตัวนี้มาด้วยเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเราฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ